สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคย วันนี้พามาดูการติด กล้องวงจรปิด ครับ วันนี้เราติดที่บ้านซับนกแก้ว ตำบลหนองหมากฝ้ายอำเภอวัฒนานครนะครับ มีปัญหาเรื่องจานดาวเทียมหรือว่ากล้องวงจรปิดก็ เรียกใช้ได้นะครับ หรือว่าจะติดตั้งใหม่นะครับ หรือจะไม่ว่าจะเป็นทีวีเสียนะครับหรือว่าเครื่องซักผ้ามีปัญหาก็โทรเรียกใช้บริการได้ที่ 0898296521 ช่างบริการดีฝีมือมาตรฐานนะครับ มีปัญหาเรื่อง กล้องวงจรหรือว่า จานดาวเทียมนะครับแก้ไขทุกปัญหานะครับ เครื่องซักผ้า หรือว่าทีวีครับโทรมาได้ที่เบอร์ 0898296521 นะครับ ดูผ่านมือถือได้นะครับกล้องวงจรปิด เวลาขโมยเดินผ่านมาก็ เราจะรู้ทันทีนะครับมีเสียงเตือนนะครับพูดคุยได้กับคนเดินผ่านไปมานะครับ อย่าลืมนะครับเรียกใช้บริการเราได้ครับที่เบอร์ 0898296521 ย้ำนะครับเบอร์ 0898296521 นะครับเรียกใช้บริการได้ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรจานดาวเทียมเครื่องซักผ้าทีวีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ